คุณพิธายกมือเชิญครับ ศาล รัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ผมหยุดปฏิบัติหน้าที่ขออนุญาต พูดกับท่านประธานว่ารับทราบคำสั่งขอใช้โอกาสนี้ในการ อำลาท่านประธานจนกว่าเราจะพบกันใหม่
มันไม่ใช่แล้วไหนว่าเลือกมาแล้วไม่ได้อะ
ผิดหวังมากเลยครับโอ้โหแย่แย่แย่
ไว้รอโอกาสหน้าดีกว่า
ประชาชนก็ลำบากต่อไปพี่
ไม่เลือกแล้วถ้าเลือกตั้งใหม่เลือกแล้วเบื่อ
ถ้าเขาเล่นกันอย่างนี้ก็ถอยออกมาเป็นฝ่ายค้านดีกว่า มันจะสง่ากว่า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการตรงประเด็นกับดิฉันบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลนะคะ เสียงที่คุณผู้ชมได้ยินไปเมื่อสักครู่นั่นคือปฏิกิริยาของมวลชนนอกสภาในวินาทีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ประกาศในที่ประชุมสภานะคะ ว่ายอมรับคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นสสสิ่งที่นายพิธาได้ประกาศในวันนั้นนะคะ นอกจากการย้ำว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไทยเปลี่ยนไปแล้วตั้งแต่วันเลือกตั้ง ก็ยังฝากให้สสในสภาได้ดูแลประชาชนกันต่อไปด้วย ประกาศในช่วงเวลาที่กำลังถกเถียงกันอยู่ในข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด จะมีการเสนอชื่อนายกซ้ำได้หรือไม่ หลายคนจึงมีคำถามเกิดขึ้นทันทีค่ะ ยังไม่ทันได้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีกันเลย ยังไม่ถึงเวลาโหวตทำไมเรื่องข้อบังคับนี้ถกเถียงกันนานจริงๆนะคะ มันเป็นผลพวงถัดมาละค่ะ ที่จะเกิดขึ้นกับการโหวตเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในครั้งต่อๆไปด้วยล่าสุดในวันนี้นะคะ ก็มีการประกาศออกมาแล้วจากนายวันนอร์ประธานรัฐสภาด้วยค่ะกำหนดให้การโหวตนายกรัฐมนตรีเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ ย้ำด้วยว่าเสนอชื่อคุณพิธาอีกไม่ได้แล้วตามข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด นี่แหละค่ะที่ฉันบอกว่ามันเป็นผลพวงถัดมา นั่นหมายความว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีซ้ำไม่ได้มีนัยสำคัญเพราะว่าต่อจากนี้เพื่อไทยจะเจอบรรทัดฐานเดียวกันกับก้าวไกลเจอคล้ายๆกันกับคุณพิธาคือไม่สามารถเสนอชื่อแคนดิเดตซ้ำได้ คงต้องคิดกันหนักเลยล่ะค่ะ ว่าการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีคนต่อไป คนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม จะเป็นใคร และที่สำคัญที่สังคมจับตาคือ ยังยืนยันไหมที่จะจับมือกับก้าวไกลต่อไป หรือว่าจะต้องการเงื่อนไขอื่นเพื่อรอเสียงสนับสนุนจากรัฐสภาให้ครบนะคะ เพื่อที่จะได้จัดตั้งรัฐบาลได้ละค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมจากผลการประชุมที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ทำให้สังคมตั้งคำถามถึงหน้าที่ประธานสภาด้วยบทบาทของศาลรัฐธรรมนูญด้วยค่ะแล้วก็เป็นที่มาของทวิตเตอร์เดือดเลยนะคะว่า แฮชแท็กสมัยหน้าจะกาก้าวไกลค่ะแฮชแท็กนี้พุ่งสูงติดเทรนด์ทวิตเตอร์นับล้านข้อความนะคะตัดพ้อว่าการเลือกตั้งนั้นไร้ความหมายค่ะคู่ขนานมากับกิจกรรมบนท้องถนนทั้งม็อบด้านหน้าสภาม็อบที่อยู่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ผ่านกิจกรรมฌาปนกิจสวเช่นเดียวกับหลายๆจังหวัดที่มีการเคลื่อนไหวของประชาชนประเด็นนี้ด้วยนะคะ หนึ่งในเสียงที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์คือบทบาทของประธานสภาที่ถูกมองว่าไม่ใช้อำนาจในประธานสภาในการวินิจฉัยให้เด็ดขาดเพื่อเสนอชื่อนายพิธาแต่ดันโยนความรับผิดชอบให้กับที่ประชุมของรัฐสภาด้วยการลงมติเสียงส่วนใหญ่ สามร้อยเก้าสิบห้า เสียงเห็นว่าไม่สามารถเสนอชื่อนายพิธาเป็นแคนดิเดตซ้ำได้ในขณะที่ สามร้อยสิบเจ็ด เสียงเห็นว่าเสนอซ้ำได้นะคะซึ่งในจำนวนนี้มี แปด เสียงด้วยที่มาจากสวมีการงดออกเสียงกัน แปด เสียงไม่ลงคะแนนกัน หนึ่ง เสียงค่ะ ซึ่งถ้าดูจากแคนดิเดตตอนนี้ที่เหลืออยู่ถ้าไม่นับคุณพิธาแล้วนะคะจะเหลือสามคนที่เป็นแคนดิเดตจากฝากฝั่งของพรรคการเมืองแปดพรรคนั่นก็คือคุณเศรษฐาทวีสินคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารและคุณชัยเกษมนิติสิริจากเพื่อไทย ซึ่งเป็นแคนดิเดตที่มาจากเพื่อไทย ส่วนที่เหลือก็คือพรรคการเมืองจากฟากรัฐบาลเดิมค่ะและอย่างที่บอกไปนะคะคุณผู้ชมว่าจากนี้ไปการตัดสินเดินเกมของเพื่อไทยนั้นสำคัญจริงๆค่ะก้าวพลาดไม่ได้แล้วเพราะว่าเสนอชื่อซ้ำไม่ได้ด้วยผลที่ประชุมสภาเมื่อวานนี้จึงเป็นเหมือนบ่วงรัดคอเหมือนกันนะคะและทำให้บทบาทของประธานสภานั้นถูกตั้งคำถามค่ะเมื่อวานนี้อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลก็ไลฟ์ผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวและโพสต์ข้อความด้วยนะคะว่าถ้าหาก นายปฏิพัฒน์สันติพาดาได้เป็นประธานสภา วันนั้นมั่นใจค่ะว่านายปฏิพัฒน์จะกล้าใช้อำนาจประธานสภายืนยันการเสนอชื่อนายกไม่ใช่ยติหรือต่อให้ลากไปเป็นยติซ้ำก็จะมีข้อยกเว้นในข้อที่ สี่สิบเอ็ด ตอนท้ายว่าเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปทำให้เสนอซ้ำได้นี่เป็นสิ่งที่อาจารย์ปิยบุตรโพสต์ข้อความไว้ผ่าน เฟซบุ๊ก ถึงบทบาทของประธานสภาถ้าหากบทบาทนี้เป็นของก้าวไกลนะคะนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมอาจารย์ปิยบุตรยังได้วิเคราะห์ด้วยว่าผลการประชุมสภาที่เกิดขึ้นนี้เป็นโอกาสครั้งสำคัญด้วยนะคะของทั้งภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมถึงรวมไทยสร้างชาติที่น่าจะมีอำนาจในการต่อรองสูงมากขึ้นเพราะการโหวตนายกซ้ำไม่ได้เพื่อไทยก็ถือว่าเสี่ยงนะคะไม่แน่ใจค่ะว่าจะต้องเสนอชื่อไปถึงเมื่อไหร่ถึงจะถูกใจสว หรือมีความหมายตรงๆก็คือว่าเพื่อไทยอาจจะต้องสลับขั้วไหมเพื่อให้สวยอมมาโหวตให้และแต่ละคนก็มีโอกาสครั้งเดียวด้วยเหมือนกับคุณพิธาค่ะประเด็นเรื่องการไม่โหวตให้คุณพิธาซ้ำเนี่ยนะคะไม่ใช่แค่อาจารย์ปิยบุตรที่พูดถึงประเด็นนี้สสจากพรรคเพื่อไทยเองอย่างคุณจาตุรนต์ก็มองเรื่องนี้ไว้ด้วยเหมือนกันว่าการตัดสินหรือว่าผลของการประชุมสภาเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นการสร้างบรรทัดฐานที่ผิดด้วยสำหรับรัฐสภาไทยค่ะ
เรากำลังจะพิจารณาที่อาจจะ ทำให้การตีความนี้นำไปสู่บรรทัดฐาน ที่ไม่เป็นทางออก ไม่แก้ปัญหา แต่อาจจะนำไปสู่ความยุ่งเหยิง หรือกลายเป็นทางตัน เรื่องนี้ที่จะเป็นปัญหามากมากไปกว่านี้อีกก็คือในอนาคตในอนาคตเมื่อเลือกนายกรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า โดยสภาผู้แทนราษฎร ถ้าใช้หลักการแบบนี้เราจะไปเจอสถานการณ์ที่สภาผู้แทนราษฎร อาจจะไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีได้เลยแม้แต่คนเดียว เราไม่อาจตีความในทางที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ไม่อาจตีความในทางที่จะเอาเสียงส่วนใหญ่ของรัฐสภาที่อาจจะประกอบด้วยผู้ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเป็นส่วนใหญ่มาหักล้างเจตนารมณ์ของประชาชนที่แสดงออกในการเลือกตั้ง
ขณะที่ในสภานะคะเราก็เห็นปฏิกิริยาที่ค่อนข้างหลากหลายจากแปดพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งเมื่อวานนี้คุณหมอชลน่านเองก็ย้ำกับไทย พี บี เอส อีกรอบหนึ่งนะคะว่ายังไม่มีแผนสองแน่ๆโดยเพื่อไทยยังไม่ขึ้นเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเวลานี้ต้องรอก้าวไกลเป็นฝ่ายแถลงออกมาก่อนนะคะตามที่หารือกันไว้เนี่ยก็คงต้องคุยกับแปดพรรคร่วมกันก่อนตามมารยาทค่ะ
หนึ่งขั้นตอนในรัฐสภามันจบแล้ว เหลือแต่ขั้นตอนที่เราจะต้องปรึกษาหารือระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยนะครับว่าเพื่อก้าวไกลเขาคิดอย่างไรเขาเห็นอย่างไรเขาจะปฏิบัติอย่างไรนะเราในฐานะที่ยังเป็นพรรคอันดับสองอยู่ก็ต้องเคารพตรงนั้นก่อนครับ
แปลว่าตอนนี้คุณหมอยังไม่คิดจะไปชวนภูมิใจไทยไปชวนพลังประชารัฐมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมครับ
ยังครับยังไม่คิดครับ
ไปดูท่าทีของพรรคอื่นๆกันบ้างนะคะอย่างพรรคเป็นธรรมก็ประกาศจุดยืนตั้งแต่วันแรกนะคะว่าประชาชนต้องมาก่อนอำนาจของประชาชนต้องเป็นหลักถ้าหากก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านพรรคเป็นธรรมก็ยืนยันจุดยืนเดิมนะคะต้องเป็นฝ่ายค้านไปด้วยกันค่ะส่วนคุณเสรีพิสุทธิ์ดูเหมือนว่าจะแตกแถวแปดพรรคร่วมนะคะไม่ออกเสียงลงมติโหวตให้คุณพิธาปมยติซ้ำและให้สัมภาษณ์กับทางสื่ออื่นๆอย่าง พี พี ที วี เมื่อวานนี้นะคะก็โดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันพอสมควรในประเด็นที่คุณเสรีไปพูดถึงแฟนคลับด้อมส้มตั้งคำถามว่าด้อมส้มเป็นใครเป็นเด็กเมื่อวานซืนหรือไม่ทำให้คุณพิธาพังเพราะว่าเชื่อด้อมส้มหรือเปล่า สิ่งนี้ก็เลยทำให้เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปถึงตัวคุณเสรีพิสุทธิ์พอสมควรในช่วงเวลานี้นะคะในขณะที่ก้าวไกลเองจนถึงตอนนี้เรายังไม่เห็นท่าทีใดๆเพิ่มเติมนะคะในขณะที่คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการของพรรคก้าวไกลก็ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์นะคะเพื่อเปิดทางให้พรรคเพื่อไทยเป็นลำดับสองในการจัดตั้งรัฐบาลโดยกล่าวเพียงว่ายังต้องมีการพูดคุยกันก่อนแต่ระบุว่าการได้นายกที่เร็วที่สุดก็จะดีที่สุดค่ะนายชัยธวัฒน์บอกต่อด้วยนะคะว่ามติในที่ประชุมรัฐสภาที่ออกมานั้นไม่ได้เกินความคาดการเอาไว้ไม่ได้เกินที่คาดการเอาไว้และหลังจากนี้พรรคก้าวไกลก็จะประชุมหารือกันก่อนแล้วค่อยแถลงท่าทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในโลกออนไลน์ก็มีแฮชแท็กสมัยหน้าจะกาก้าวไกลพุ่งสูงเลยค่ะมีการแชร์รูปคุณพิธาและคุณธนาธรเทียบกันคุณพิธาที่เกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็วิพากษ์วิจารณ์กันว่าเป็นเหตุการณ์เหมือนภาพซ้ำหนังม้วนเดิมของประเทศไทยเลยนะคะแต่สิ่งที่มันน่ากังวลมากกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ดิฉันได้มีโอกาสไปพูดคุยกับประชาชนที่ย่านดอนเมืองมีคนหาเช้ากินข้ามหลายคนตัดพ้อเลยค่ะว่าถ้าผลมันจะออกมาเป็นแบบนี้คราวหน้าเนี่ยก็เลือกกันเองเลยแล้วกันหลายคนตอกย้ำว่าทำไมการเลือกตั้งมันถึงไร้ความหมายขนาดนี้และมีความรู้สึกว่าถ้าอีกสี่ปีเนี่ยแม้จะรอได้แต่บางคนก็รู้สึกท้อและไม่อยากไปเลือกตั้งแล้วนะคะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นเป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าห่วงในเวลานี้เพราะว่าคนไทยหลายคนเบื่อการเมืองเบื่อหนังม้วนเดิมของการเมืองไทยค่ะ
ให้พวกมันเลือกกันเองไงล่ะพี่เราไม่ต้องไปเลือกแล้วเลือกแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอยู่ดี
ยกให้มันไปเถอะบอกก้าวไกลอยู่บ้านเฉยๆดีกว่าไม่เหนื่อยด้วย ฝากไปบอกเขาด้วยขนาดมันเด็กนักเรียนมันยังเซ็งเลยอะไรว่าเลือกมาแล้วไม่ได้อะมันไม่ใช่แล้ว เสียดายเนอะ
ไว้รอโอกาสหน้าดีกว่า นะ
รอได้ใช่ไหม
อ่ารอได้รอได้
สี่ปี
ตอนนี้ก็จะเจ็ดสิบแล้วรอได้ใช่ไหมเขาแปดสิบเก้าสิบก็ยังเขายังอยู่ได้เราก็อยู่อยู่ได้
ประชาชนก็ลำบากต่อไปพี่ สู้
เนี่ยดูอะไรติดตามอะไรอยู่
ติดตามนี่เลยเขาจะได้หรือไม่ได้อย่างนั้นเลย
TikTok เหรอ
อ่า TikTok ดูมันก็มีไม่ TikTok มันก็มีนะฮะ
วันนี้คุณลุงดูประชุมสภากันไหม
ดูดู
เปิดฟังก็เปิด
ฟังถ้าพิธาได้เป็นนายกนะ
โอ้โห ผมวิ่งฟรีวันนี้ผมวิ่งฟรีเลย
คุณพิธายกมือเชิญครับ
ลุงเราคงไม่ได้ขับฟรีแล้วแหละวันนี้
ครับท่านประธานขออนุญาตครับท่านประธานมีคำสั่งให้ผม ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะฉะนั้นคงจะขออนุญาต พูดกับท่านประธานว่ารับทราบคำสั่งนะครับแล้วก็ จะปฏิบัติตามขอใช้โอกาสนี้ในการ อำลาท่านประธานจนกว่าเราจะพบกันใหม่
มันก็รู้สึกเหมือนธนาธรที่โดนนะ
หนังม้วนเก่าเลย
มันเป็นหนังม้วนเก่า หมดสิทธิ์แล้วใช่ไหมเรื่องฟรีไม่ได้แล้วเนาะ
ไปมาแล้วเหรอ
ทำงานแล้ว
เออทำงานแล้วผมขอขอตัวก่อน
ฟรีหมดเลยไหม
คุณลุงได้ข่าวยัง ศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่
รู้แล้วครับรู้แล้วครับ
รู้สึกยังไงตอนนี้
อ๋อไม่รู้สึกไงเพราะผมรู้สึกว่าตรงที่สิบสามแล้วไงเขาบอกแล้วไงไม่รู้สึกอะไรแล้วเพราะตอนนี้ดูไปก็เหมือนดูละครไปแล้วกัน
ก็อึ้งอ่ะพูดไม่ออกอ่ะว่าทำไมศาลต้องต้องตัดสินวันนี้ด้วยอะไรเงี้ย ทำไมไม่ไม่ก่อนที่ยังยังไม่โหวตเนี่ยทำไมไม่ไม่ทำแล้วมาทำวันสุดท้ายเนี่ย เนี่ยผมก็ยังยังยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้
แล้วถ้าสุดท้ายเนี่ยอย่างที่หนูถามเมื่อกี้ว่าแล้วถ้าก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านน่ะ
ผมว่าโอเคนะ เพราะว่าถ้าถ้าเขาเล่นกันอย่างนี้ก็ ถอยออกมาเป็นฝ่ายค้านดีกว่า มันจะสง่ากว่า
รอได้เนาะ
รอได้สี่ปีเด็กรุ่นใหม่ก็ ปีนี้เลือกไม่ได้ปี อีกสี่ปีข้างหน้าเขาอาจจะเลือกได้ แล้วก็คงจะเป็นส้มหมดทั้งแผ่นดินเลย
วันนี้วันนี้อยากให้ผลเป็นยังไง
ก็ดีไม่อยากให้ผ่าน
ไม่อยากให้ผ่านเพราะอะไรคะคุณลุง
ดูแล้วเขา โกหกหลายเรื่องแล้วเขาจะมาแก้หนึ่งหนึ่งสองด้วยไม่โกหกเงินคนแก่แล้วด้วยมันเป็นไปไม่ได้ ก็อยากให้ ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ครับ ถ้าพิธาเข้าใจผมนะก็พูดถ้าพิธาเป็นนายกครับ มันก็จะไม่มีความสุขมาหลายเรื่อง
คือถ้าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยลุงก็โอเคใช่ไหม
ใช่ใช่ขอให้ไม่ใช่พิธาผมเรียกพี่ตู่
รอเลือกตั้งใหม่หรือยังไงดีคะ
โอ้ไม่ต้องไปเลือกแล้วเลือกมาก็ไม่ได้เงี้ย
ไม่เลือกแล้วถ้าเลือกตั้งใหม่
ไม่เลือกแล้วเหรอ
ไม่เลือกแล้วเบื่อ
เสียเวลาทำมาหากินครับ
มากินดีกว่าเนอะ
ครับผมไปเลือกแล้วก็เลือกเพื่ออะไรครับ
พี่ล่ะพี่พี่จะไปเลือกตั้งไหมรอบหน้า
ไปยังไงก็ต้องไปเราต้องใช้สิทธิ์เราอะพี่
ถามว่าเลือกใหม่เลือกไปก็ก็ไม่ได้อีกอะ ไปแต่ถ้าไปเลือกก็จะไป แดงเลือกแล้วมันก็ไม่เอาแล้วทำยังไงอะเนาะปล่อยมันอยากทำมันช่างมัน
ผมก็ยังคิดเลยนะว่าอย่างนั้น ให้คุณพิธาย้อนมาเป็นฝ่ายค้านใหม่ เหลือสี่ปีสี่ปีข้างหน้า ผมว่าส้มทั้งประเทศ
รอได้เหรอ
รอได้ผมรอได้นะ
ผิดหวังมากเลยครับโอ้โหแย่แย่แย่มันน่าจะได้ก็ไม่ได้นะฮะมันอย่างนั้นแหละ
มาฝากถึงสวหรือว่าประชาชนที่จะไปลงถนนหน่อยไหมคะว่าเราอยากฝากอะไร
ทั้งสองฝ่ายแหละฮะขอให้ ประเทศไทยเรามันไป ได้ดีอะ มันวุ่นวายมานานแล้ว โอ้แย่แย่แย่มากเลย
ต้องยอมรับว่านั่นเป็นเสียงของประชาชนส่วนใหญ่จริงๆนะคะดิฉันเดินไปสุ่มนะคะคุณผู้ชมไม่ได้พุ่งเป้าไปหาใครนะสุ่มประชาชนทั่วไปจริงๆและส่วนใหญ่รู้สึกไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะที่มองว่าถ้าหากก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้เช่นเดียวกันซึ่งเรื่องนี้นะคะไม่ใช่แค่ประชาชนที่งงและสับสนค่ะเมื่อวานนี้มีนักวิชาการนักกฎหมายหลายคนเลยนะคะที่ออกมาโพสต์ค่ะแล้วก็ตั้งคำถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าอธิบายในทางกฎหมายไม่ไหวแล้วเพราะมันเป็นเรื่องของการเมืองจริงๆดังนั้นนะคะเมื่อวานนี้เลยไม่ได้มีแค่ความเคลื่อนไหวที่อยู่ในโลกออนไลน์เท่านั้นค่ะพื้นที่นอกสภาบนถนนเองเมื่อวานตอนเย็นประชาชนก็ไปรวมตัวกันเคลื่อนไหวด้วยทั้งด้านข้างรัฐสภาเองแล้วก็มีการประชุมกันต่อไปถึงช่วงค่ำเลยนะคะที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเรารวบรวมมาเล่าให้ฟังกันนะคะว่าบรรยากาศเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างไล่เรียงกันไปความเคลื่อนไหวตั้งแต่ช่วงการประชุมสภาตอนนั้นมีกลุ่มมวลชน รวมตัวกันเรียกร้องให้สวเคารพเสียงของประชาชนอยู่ข้างรัฐสภาที่น่าสังเกตก็คือว่าครั้งนี้มีมวลชนไม่มากนะคะถ้าหากเทียบกับเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยการเคลื่อนไหวก็เป็นไปอย่างสงบค่ะจนมาถึงช่วงเวลาที่ศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติรับคำร้องกกต.ปมคุณพิธาถือหุ้นสื่อและมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสกันชั่วคราว ก็เป็นเหตุที่ทำให้มวลชนลุกฮือไปอยู่ที่ด้านหน้าประตูทางเข้ารัฐสภาฝั่งถนนทหารนะคะก็แสดงความไม่พอใจกันออกมาโดยมองว่าเป็นการกลั่นแกล้งและเป็นหนังม้วนเดิมที่เคยเกิดขึ้นแล้วพร้อมกับตะโกนเรียกร้องให้สวและสส เดินหน้าเสนอชื่อและโหวตคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะคือมวลชนบางกลุ่มนะคะก็จุดพลุควัน จุดปาประทัดกระเทียมแบบนี้ค่ะตั้งใจด้วยนะคะที่จะโปรย สองร้อยห้าสิบ ลูกค่ะเพื่อสื่อสารไปถึงสวให้เคารพเสียงของประชาชนโดยระบุว่าสิ่งที่แสดงออกนั้นเป็นไปอย่างสร้างสรรค์แล้วก็ไม่ได้ใช้ความรุนแรงค่ะ
เราคิดว่าการ ปากกระเทียมไล่ผีสวเราคิดว่าการโยนกระดาษเข้าไปเนี่ยการจุดพลุควันเนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยกับการที่เขาเคยยิงกระสุนยางใส่เราเคย ยิงแก๊สน้ำตาใส่เรา
ช่วงเวลานั้นเองนะคะนายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่หนึ่งก็ออกมาดูแลความเรียบร้อยพร้อมกับย้ำกับมวลชนว่าไม่อยากให้เกิดการเผชิญหน้าขอให้ทุกฝ่ายเคลื่อนไหวกันอย่างสงบนะคะและการเคลื่อนไหวก็ไม่ได้จบลงแค่นั้นค่ะช่วงบ่ายแก่ๆเมื่อวานนี้กลุ่มมวลชนก็ทยอยไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยซึ่งนำโดยกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนัดกันสวมชุดดำเพื่อแสดงความไม่เห็นด้วยกับมติของศาลรัฐธรรมนูญและสวที่ไม่ฟังเสียงของประชาชนในขณะที่ภาคประชาชนหลายกลุ่มก็ทยอยขึ้นปราศัยนะคะ ย้ำถึงเหตุผลเดียวกันก็คือคัดค้านมติศาลรัฐธรรมนูญไม่เห็นด้วยกับมติของรัฐสภาโดยเฉพาะสวที่ไม่โหวตรับรองคุณพิธาในรอบแรกรวมถึงไม่ให้เสนอชื่อคุณพิธาในการโหวตรอบที่สองด้วยคือหลายคนเขามองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ประเทศไทยเสียโอกาสค่ะเพราะต่างก็มีความคาดหวังว่า เอ็ม โอ ยู ที่แปดพรรคร่วมนำโดยก้าวไกลสัญญาไว้กับประชาชนจะมาขับเคลื่อนนโยบายซึ่งเป็นความหวังสำคัญในการแก้ปัญหาของประเทศแต่หลายคนก็ไม่ได้หมดหวังซะทีเดียวนะคะต่างก็มีข้อเรียกร้องไปถึงการแก้ปัญหาที่ต้นตออย่างการแก้รัฐธรรมนูญด้วยค่ะ
เราหมดกำลังใจเราท้อท้อแต่เราไม่ถอยคือเขาไม่เห็นหัวประชาชน
เราก็พอจะรู้ๆกันอยู่แต่พอผลมันออกมาเป็นอย่างนี้จริงๆมันก็รู้สึกว่าแบบเราจะอยู่กันอย่างนี้จริงๆหรอ
เราก็ไม่คิดว่า เขาจะทำอย่างนี้จริงๆอีกแล้วเขาทำลายความคาดหวังของเรา
ประชาชนถ้ายังลุกขึ้นมาต่อสู้พวกเราจะมีความหวังถ้าเราไม่สู้ก็คือเราหมดความหวังแต่การต่อสู้ของเราเราคิดว่ายังมีความหวังต่อค่ะ
แต่ก็ยังเชื่อมั่นว่าถ้าเขาทำขนาดนี้อนาคต เยาวชนที่จะได้เลือกตั้งอีกสี่ปีข้างหน้าเจ็ดล้านคนก็จะกลับมาเพิ่มพลังให้กับพรรคที่จะเกิดใหม่แบบแนวก้าวไกลและก็อนาคตไม่แน่นอนครับ
ถ้าจัดตั้งรัฐบาลของประชาธิปไตยเนี่ยคิดว่ายังมีความหวังอยู่แต่มันก็อาจจะไม่ได้ตรงใจเราในสิ่งที่เราต้องการจริงๆในสิ่งที่เราเลือกไว้แล้ว
แต่ถ้าคุณ ล้ม เอ็ม โอ ยู แปดพรรคการเมืองเดิมเนี่ยผมเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงมันก็จะเกิดขึ้นความไม่เชื่อมั่นในรัฐบาลที่มาไม่ว่าใครจะนำก็ตามมันก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะว่าประชาชนก็ถือว่าเป็นคำมั่นสัญญา เอ็ม โอ ยู แปดพรรคซึ่งประกาศชัดว่ามีอะไรบ้างแล้วประชาชนก็เห็นกันทั้งประเทศเขาก็ยังสนับสนุนเพราะนั้นพอเปลี่ยนแปลงเป็นเก้าพรรคสิบพรรคเนี่ย เอ็ม โอ ยู เปลี่ยนปุ๊บเนี่ยความเชื่อมั่นก็เปลี่ยนแน่นอนครับ
การที่พรรคลำดับสองจะมาตั้งรัฐบาลและจะมีการปรับเปลี่ยน เอ็ม โอ ยู มันก็ต้องมาดูว่าสาระสำคัญของ เอ็ม โอ ยู มันยังคงเดิมอยู่ไหมจะมีพรรคใหม่เข้ามาคุณก็ไม่ควรจะเปลี่ยนสาระสำคัญของ เอ็ม โอ ยู
โอกาสที่จะได้รัฐบาลประชาธิปไตยจากกติกาการเลือกตั้งตามปกติมันไม่ได้มาจากการเลือกตั้งและการชนะเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมอยู่แล้วนะครับแต่มันต้องได้มาจากการแก้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันและนำไปสู่การเขียนรัฐธรรมนูญใหม่เสียก่อน
เรียนพี่ๆทั้งเก้าท่านที่วันนี้ตอนเช้าท่านได้ประชุมอย่างเคร่งเครียดจนออกคำสั่งมาในตอนสาย
รัฐบาลอะไรก็ตามที่จะมาหลังจากนี้ถ้าไม่มีพรรคก้าวไกลซึ่งได้อันดับหนึ่ง สิบสี่ ล้านเสียงอยู่ในนั้นเป็นรัฐบาลที่ชอบธรรมไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมาถูกต้องตามกระบวนการตามกฎหมายแต่ความชอบธรรมมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่มาได้นะครับคือถ้ามันทำถูกต้องตามกฎหมายเพื่อให้มันมีรัฐบาลขึ้นมามันก็สามารถทำได้แต่ว่ารัฐบาลที่มาโดยไม่ได้ชอบธรรมร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีเงื่อนไขอะไรประกอบบางอย่างบ้างนะครับเช่นเขาอาจจะไม่อยู่สี่ปีไหมรอสวหมดอายุแล้วเปลี่ยนหรือเขาอาจจะต้องรับนโยบายบางอย่างที่มาจาก เอ็ม โอ ยู เดิมเข้ามาบ้างนะครับซึ่งในนาทีนี้ผมก็เห็นว่าข้อที่สำคัญที่สุดก็คือการนำไปสู่การเขียนรัฐธรรมนูญใหม่โดยประชาชน
มันต้องมีการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ สถานการณ์ตอนนี้คือมันชัดเจนมากว่ารัฐธรรมนูญ หกสิบ นี่คือเป็นอุปสรรคสำคัญในการที่ทำลายเสียงของประชาชน จริงๆเราเคยเห็นมันมาชัดมาแล้วปี หกสิบสอง เนาะแต่ปี หกสิบหก มันทำให้เราเห็นชัดขึ้นว่าเราไม่สามารถทนอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญแบบนี้ได้อีกต่อไป
นั่นเป็นความเคลื่อนไหวนะคะในกรุงเทพมหานครและแน่นอนแน่นอนนะคะว่าจุดเน้นก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งก็มีความคิดเห็นที่ค่อนข้างตรงกันเลยไม่ใช่แค่ในกรุงเทพด้วยค่ะเมื่อวานนี้มีหลายจังหวัดเหมือนกันที่เคลื่อนไหวแบบนี้นะคะแล้วก็ติดตามการประชุมสภาอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นภาพจากพ่อค้าแม่ขายที่นครสวรรค์ติดตามการอภิปรายมีที่ยะลาด้วยนะคะที่ก็ติดตามการประชุมเหมือนกันรวมถึงที่พิษณุโลกด้วยค่ะเขาก็ยืนยันนะคะว่ารอบแรกเนี่ยติดตามไม่ได้ลุ้นเท่ากับ ติดรอบแรกเนี่ยลุ้นมากกว่ารอบสองอีกนะคะเพราะว่ารอบสองรู้สึกไม่ตื่นเต้นแล้วแล้วก็รู้สึกว่ายังไงก็ต้องใช้ชีวิตการทำมาหากินกันต่อไปไม่ว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็ขอให้ทำงานเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจกันให้ดีก็แล้วกันนะคะ เมื่อวานนี้นะคะมีทั้งคนที่สมหวังผิดหวังหลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นบนโลกออนไลน์กันแบบอดหลับอดนอนบางคนเครียดมากนะคะและดิฉันเห็นด้วยใน TikTok บางรายเดี๋ยวก็มีการร้องไห้กันด้วยนะหลังจากที่ได้ยินผลของการอภิปรายในสภาเมื่อวานนี้ค่ะก็เลยมีประเด็นที่ทำให้กรมสุขภาพจิตนะคะก็ออกมาเตือนในลักษณะห่วงใยว่าประชาชนจะเครียดกับการเมืองรวมถึงลักษณะของการใช้คำพูดที่รุนแรงที่อาจจะไปส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันด้วยค่ะเรารวบรวมมาให้ดูกันนะคะว่ามีข้อห่วงใยอะไรกันบ้างค่ะเรื่องนี้แพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมสุขภาพจิต ก็ระบุนะคะว่าการเสพข่าวการเมืองของประชาชนในช่วงหลังการเลือกตั้งเป็นต้นมา มองว่าความสนใจในทางการเมืองเป็นเรื่องดีสะท้อนว่าสังคมไทยก้าวไปข้างหน้าแต่ว่าหลายเรื่องมันไม่สามารถเป็นไปอย่างใจคิดได้กรมสุขภาพจิตก็ติดตามแล้วก็ให้ความรู้เรื่องนี้เช่นการประเมินตัวเองว่าติดตามข่าวสารแล้วเริ่มส่งผลกระทบต่อตัวเองสัมพันธภาพกับคนรอบข้างไหม มีการจัดสรรการรับรู้ข้อมูลข่าวสารมากน้อยแค่ไหนและหากรู้สึกว่าอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดแนะนำให้ปรึกษาคนใกล้ชิดค่ะแต่ก็ต้องเลือกคนใกล้ชิดที่พร้อมจะรับฟังและให้คำปรึกษาได้ด้วยนะคะไม่ใช่ปรึกษาและทะเลาะกันที่สำคัญก็ควรแก้ไม่ควรแก้ปัญหาด้วยการไปดื่มสุราสูบบุหรี่เพราะว่าจะทำให้มีปัญหาเพิ่มมากขึ้นพัวพันกันเข้าไปใหญ่ค่ะด้านของผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ก็ระบุว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อาจจะส่งผลต่อภาวะอารมณ์อย่างมากเลยนะคะอย่างเช่นในวันโหวตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นไปได้ว่าจะมีทั้งผู้สมหวังผิดหวังและไปแสดงออกกันในโลกออนไลน์โดยผลกระทบสามารถเกิดขึ้นได้จากทั้งสองฝั่งเลยอย่างเช่นฝั่งที่สมหวังก็อาจจะพูดในเชิงทับถม ส่วนฝั่งที่ผิดหวังก็อาจจะโพสต์โดยใช้ความรุนแรงซึ่งในต่างประเทศก็พบว่าสามารถพัฒนาไปสู่ความรุนแรงในชีวิตจริงได้ด้วยเช่นการเผาทำลายบ้านเรือนต่างๆหรือการแจ้งความดำเนินคดีซึ่งเกิดได้ทั้งสองฝ่ายเลยนะคะถ้าหากเราใช้อารมณ์ในขณะเสพข่าวการเมืองในช่วงเวลาแบบนี้แต่ไม่ใช่ว่าจะแสดงความคิดเห็นอะไรไม่ได้เลยเพียงแต่ไม่อยากให้ทั้งสองฝ่ายใช้การแสดงอารมณ์กันมากจนกลายเป็นเครื่องมือสร้างความขัดแย้งค่ะ
ความยินดีเนี้ยมันก็ควรที่จะทำให้เกิดความสงบสุขและความยินดีเผยแผ่ไปถึงคนอื่นด้วยไม่ใช่ว่าเรายินดีเสร็จแล้วสร้างความแตกแยกต่อมันก็คงจะไม่น่ายินดีต่อไปนะคะยินดีแล้วเราก็ยินดีด้วยแล้วก็เก็บเรื่องนี้เอาไว้นะคะก็เป็นก็เป็นเรียกว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งว่าเออในการแสดงความคิดเห็นของเราอันนี้เรารู้สึกว่ามันมันถูกต้องแล้วแล้วทำไงให้สิ่งเนี้ยทุกคนเนี่ยเข้าใจถึงเหตุผลอย่างที่เราอย่างที่เราคิด อีกอันนึงคงเป็นเรื่องของการที่อย่างที่ว่าล่ะค่ะคือต้องยอมรับผลแล้วก็ลองดูซิว่าเราสามารถในบทบาทของเราเราสามารถที่จะทำอะไรที่มันสร้างสรรค์และเป็นประโยชน์ได้หรือเปล่านะคะอย่างเช่นการหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์ให้ทุกคนรู้นะคะหรือการแสดงความคิดเห็นที่คิดว่ามีประโยชน์ต่อการ มีความคิดที่ที่แตกต่างก็จริงแต่ว่ามันเป็นไอเดียบางอย่าง ที่มันไม่ได้ตำหนิใครอันนี้ก็สามารถที่จะแชร์ริ่งได้เพื่อให้มันเป็นการเรียนรู้ของสังคมต่อไป
ยังไงก็ตามนะคะถ้าคุณผู้ชมที่ติดตามอยู่ตอนนี้รู้สึกว่าเครียดกังวลไม่สบายใจสามารถไปสำรวจสุขภาพใจกันได้ด้วยนะคะผ่าน ไลน์ Application คิว อาร์ Code Mental Health Check-in ค่ะไปรับทราบแนวทางการดูแลตัวเองและการรับคำปรึกษาจากสถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้านได้ด้วยหรือคุณผู้ชมจะโทรศัพท์ไปปรึกษาสายด่วนสุขภาพจิตนะคะหนึ่งสามสองสามโทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าใครรู้สึกโอ้โหกดดันเครียดหาทางออกไม่ได้ในช่วงเวลานี้ยังไงก็ยังมีสายด่วนนะคะมีแอปพลิเคชันที่ลองไปพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะเพราะว่าการเมืองหลังจากนี้คงยังมีอะไรไม่แน่นอนให้ติดตามกันอีกเยอะเลยล่ะค่ะทั้งหมดนี้คือตรงประเด็นในวันนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ตามช่องทางที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างเวลานี้ค่ะนอกจากนี้ยังมีช่องทางออนไลน์ผ่านทางเพจ The Active ด้วยวันนี้ดิฉันบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ